สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีประเด็นข่าวสารที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ ที่กำลังห้ำหั่นกันไม่หยุดที่กองทัพอิสราเอลต้องการกำจัดภัยคุกคามจากกลุ่มก่อการร้ายเหล่านั้นรวมถึงการช่วยเหลือตัวประกันให้ได้นะครับแต่กลุ่มก่อการร้ายเหล่านั้นก็โจมตีใส่พื้นที่ของประเทศอิสราเอลเช่นกันทั้งเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลเผยสามารถปลิดชีพสมาชิกคนสำคัญของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวน Gaza จากการโจมตีทางอากาศจะทำให้ดับสยองคาตึก และกองทัพอิสราเอลเผยอีก สามารถกู้ร่างที่ไร้ลมหายใจของตัวประกันชาวไทยที่ถูกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจับตัวไป ชาวโลกและชาวไทยต่างเสียใจและแสดงความไว้อาลัยกันอย่างสุดซึ้ง และเศร้าอีกกองทัพอิสราเอลเผยทหารอิสราเอลเสียชีวิตเพิ่มอีก สองถึงสี่ นายจากการสู้โจมตีของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวน Gaza เหตุการณ์ที่กล่าวมาจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันครับ เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีข่าวสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกนั้นเป็นเหตุการณ์ที่เป็นผลงานการโจมตีทางอากาศของกองทัพอิสราเอลนะครับ ที่ส่งเครื่องบินรบเทพบินไปถล่มโจมตีตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวน Gaza และสามารถปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสคนสำคัญได้อีกด้วยนะครับ โดยข่าวนี้ระบุว่าสามารถปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสคนสำคัญที่ระบุว่ากองทัพอิสราเอลได้ปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายญิฮัดอิสลามปาเลสไตน์นะครับที่เป็นพันธมิตรกับฮามาสนะครับ พวกเขาทั้งสองคนนั้นก็ถือว่าเป็นฮามาสนะครับเพราะว่ามีส่วนร่วมในการบุกโจมตีอิสราเอลเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม แต่สุดท้ายแล้วกรรมก็ตามสนองเขาในวันนี้เมื่อถูกกองทัพอากาศอิสราเอลตามปลิดชีพเขาจะทำให้ดับสยองคาตึกในที่สุดที่กองกำลังป้องกันอิสราเอลเผยแพร่ข้อมูลประจำตัวของเจ้าหน้าที่ของกลุ่มญิฮัดอิสลามปาเลสไตน์นะครับสองคนที่เสียชีวิตจากการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลที่โรงพยาบาลในเมือง Gaza เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาโดยระบุว่าทั้งสองคนนั้นปฏิบัติการภายใต้หน้ากากของนักข่าว โดยการโจมตีเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาได้โจมตีบริเวณศูนย์กลางสื่อมวลชนในลานโรงพยาบาลอันมาอามาดานีนะครับ หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอันอาลีส่งผลให้มีนักข่าวเสียชีวิตสองคนคือสุไลมานอัตอาร์ตและซามีอัลลีไฟตามที่สื่อปาเลสไตน์รายงานนะครับ โดยกองทัพอิสราเอลกล่าวเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาว่ากลุ่มก่อการร้ายใช้สถานที่ดังกล่าวเพื่อวางแผนจะโจมตีทหารอิสราเอลและพลเรือนชาวอิสราเอลและตามการรายงานของกองกำลังป้องกันอิสราเอลนายอัดฮาร์ดเป็นรองผู้บัญชาการกลุ่มวิศวกรรมอิสลามยิฮัดส่วนอัลลิฟาอีเป็นสมาชิกของกลุ่มก่อการร้ายดังกล่าวนะครับ งานนี้ถูกหน่วยข่าวกรองของอิสราเอลสืบทราบว่าพวกเขาประจำการอยู่ในตึกของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในฉนวน Gaza นะครับ สุดท้ายเขาก็ชะตาขาดกองทัพอิสราเอลไม่ปล่อยไว้นะเพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งในการบุกเข่นฆ่าประชาชนชาวอิสราเอลชาวโลกรวมถึงชาวไทยในวันที่ เจ็ด ตุลาคม ปี สอง พันยี่สิบสาม นะครับ ภายใต้หน้ากากของนักข่าวที่พวกเขาสองคนเป็นนักข่าวนะครับ สุดท้ายก็ชะตาขาดแบบนี้ถูกกองทัพอิสราเอลส่งเครื่องบินรบเทพบินไปถล่มโจมตีจนทำให้ดับสยองคาตึกในโรงพยาบาลในฉนวน Gaza ไปในที่สุดนะครับพี่น้องตามที่กองทัพอิสราเอลรายงานไว้นะครับ และข่าวต่อมานะครับเป็นข่าวที่เป็นข่าวเศร้ามากๆนะครับสำหรับพี่น้องชาวไทยที่ไปทำงานในประเทศอิสราเอลที่ถูกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสชั่วร้ายลักพาตัวไปในวันที่ เจ็ด ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งตอนแรกกองทัพอิสราเอลก็ระบุว่าเขาเป็นหนึ่งในตัวประกันที่ถูกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสควบคุมตัวไปและยังไม่พบตัวเขานะครับ คาดว่ายังมีชีวิตอยู่แต่แล้วมาวันนี้กองทัพอิสราเอลก็แจ้งข่าวเศร้านะครับว่าพบร่างของตัวประกันชาวไทยคนนี้นะครับในฉนวน Gaza เสียชีวิตแล้วนะครับ โดยรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของอิสราเอลนะครับนายอิสราเอลแคทเผยว่ากองทัพได้กู้ร่างของนายณัฐพงษ์พินทาตัวประกันชาวไทยที่ถูกกักขังในฉนวน Gaza ตั้งแต่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสโจมตีอิสราเอลเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบสาม โดยนายณัฐพงษ์นั้นเป็นแรงงานภาคการเกษตรถูกลักพาตัวไปจากคิบบุตนีออสชุมชนเล็กๆใกล้ชายแดนและถูกสังหารในเวลาต่อมา อย่างไรก็ตามกลุ่มฮามาสยังไม่ออกมาแสดงความคิดเห็นใดๆ ซึ่งทางด้านสถานทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยนะครับออกหนังสือด่วนระบุว่าขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งที่ต้องยืนยันว่ากองทัพอิสราเอลโดยปฏิบัติการร่วมงานกับสำนักงานความมั่นคงของอิสราเอลได้กู้ร่างของนายณัฐพงษ์ปินตาแรงงานชาวไทยนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ หก มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาจากพื้นที่ราฟาในฉนวน Gaza และได้นำกลับมายังอิสราเอลแล้ว โดยนายณัฐพงษ์ปินตาเป็นชาวไทยอายุ สามสิบห้า ปี เป็นทั้งสามีและพ่อของลูก เขาเดินทางมาทำงานเกษตรกรรมในอิสราเอลเพื่อหารายได้เลี้ยงครอบครัวที่ประเทศไทย แต่เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบสาม เขาถูกลักพาตัวไปจากคิบบุตนีออสโดยกลุ่มก่อการร้ายในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งในสัปดาห์นี้หน่วยปฏิบัติการร่วมระหว่างกองทัพอิสราเอลและหน่วยงานความมั่นคงของอิสราเอลได้มีการนำร่างของเขากลับคืนมาจากเมืองราฟาโดยอาศัยข้อมูลจากผู้ก่อการร้ายที่ถูกจับกุมซึ่งช่วยชี้เป้าให้กองกำลังอิสราเอลโดยเชื่อว่าเขาถูกสังหารระหว่างที่ถูกควบคุมตัวในช่วงแรกของสงคราม โดยกองทัพอิสราเอลแถลงการว่าณัฐพงษ์จะไม่มีวันถูกลืมชีวิตของเขามีคุณค่าและการเสียชีวิตของเขาจะต้องมีคนรับผิดชอบ โดยอิสราเอลให้คำมั่นว่าจะนำตัวประกันกลับคืนมาทุกคนไม่ว่าจะเป็นชาวอิสราเอลหรือชาวต่างชาติจะมีชีวิตอยู่หรือเสียชีวิตแล้วไม่ว่าจะเป็นสัญชาติไหนเชื้อชาติไหนกองทัพอิสราเอลก็จะนำกลับบ้านมาให้ได้ ซึ่งเป็นข่าวเศร้าของพี่น้องชาวไทยนะครับที่ถูกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและพันธมิตรจับตัวไป ในวันที่เจ็ดตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ตอนแรกก็นึกว่าเขายังมีชีวิตอยู่นะครับ ที่มีตัวประกันหลายคนยังมีชีวิตอยู่ แต่มาวันนี้ก็ระบุได้แล้วนะครับว่าชาวไทยคนดังกล่าวที่ชื่อนายณัฐพงษ์ปินตานะครับ เสียชีวิตแล้วนะครับพี่น้อง ซึ่งเป็นความชั่วร้ายของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจริงๆที่จับตัวพวกเขาแล้วเข่นฆ่าพวกเขาแบบนี้นะครับพี่น้อง แอดมินก็แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งด้วยนะครับ ที่เขาต้องจากไปทั้งที่เขาไปทำงานหาเงินเพื่อเลี้ยงครอบครัว เลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นะครับ เพื่อเอาเงินมาจุนเจือครอบครัว แต่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสชั่วร้าย เอาตรรกะไหนก็ไม่รู้นะครับ มาปลิดชีพเขาจะทำให้เขาเสียชีวิตในฉนวน Gaza แบบนี้นะครับ แอดมินก็ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับการจากไปของเขาด้วยนะครับ และข่าวสุดท้ายนะครับยังเป็นข่าวเศร้าของทหารอิสราเอลที่กองทัพอิสราเอลระบุว่ามีทหารอิสราเอลเสียชีวิตเพิ่มสี่นายเลยนะครับ แต่ในรูปมีสองนายที่ปรากฏรูปออกมานะครับพี่น้องที่กองทัพอิสราเอลระบุว่าระหว่างปฏิบัติการของกองพลที่ เก้าสิบแปด ของกองกำลังป้องกันอิสราเอลทางตอนเหนือของเมืองคานยูนิสใกล้กับบานีซูเฮลา ทหารหน่วยมาแลนได้เคลียร์อาคารภายในบริเวณเมืองคานยูนิสนะครับของกลุ่มฮามาสในช่วงเวลาประมาณ หกโมงเช้า ขณะที่พวกเขาเข้าไปอุปกรณ์ระเบิดอันทรงพลังก็เกิดระเบิดขึ้นนะครับ ทำให้ส่วนหนึ่งของโครงสร้างอาคารพังทลายลงมาทับทหารอิสราเอล จนทำให้มีทหารอิสราเอลเสียชีวิตทันที สี่ คนนะครับ โดย สาม คนนั้นเป็นทหารจากหน่วยยาฮาลอม และอีกหนึ่งคนเป็นทหารจากหน่วยมาแลนนะครับ ทหารหนึ่งนายได้รับบาดเจ็บสาหัส และอีกสี่นายได้รับบาดเจ็บปานกลาง และอีกหลายคนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ โดยผู้ได้รับบาดเจ็บนั้นได้รับการอพยพไปยังโรงพยาบาลด้วยเฮลิคอปเตอร์อย่างรวดเร็ว ทีมกู้ภัยจากกองบัญชาการแนวหน้าทำงานเป็นเวลาหลายชั่วโมง เพื่อกู้ร่างผู้เสียชีวิตจากซากปรักหักพัง โดยกองทัพอิสราเอลระบุว่าภารกิจของหน่วยนี้คือการควบคุมโครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่เชื่อว่าซ่อนโครงสร้างพื้นฐานใต้ดินอยู่นะครับ ส่งผลให้พวกเขาเสียชีวิตเพิ่มนะครับ โดยกองทัพอิสราเอลระบุเพิ่มเติมว่าสัปดาห์นี้ในฉนวน Gaza มีทหารอิสราเอลเสียชีวิตถึง แปด นายเลยนะครับพี่น้อง และมีทหารอิสราเอลเสียชีวิตทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบสี่ นาย นับตั้งแต่การปฏิบัติการภาคพื้นดินเริ่มต้นขึ้นนะครับ แอดมินขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งการจากไปของทหารอิสราเอลชุดนี้ด้วยนะครับ และคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไป ขอบคุณที่รับชมนะครับ วันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ แต่พูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ